สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่อง leeming Show นะครับ วันนี้ก็เป็นวันช่อง leeming Show ครับ จะพูดถึงการอำลาอาลัยนะครับ จากไปอย่างไม่มีวันกลับของฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์นะฮะแม่แกเป็น นักฟุตบอลที่ถือว่าระดับ world class ของโลกนะครับ เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ แม้จะแถลง ข่าวจากครอบครัวและยังไม่มีใครทราบนะครับ เกี่ยวกับ โรคที่เสียชีวิตนะฮะ ก็ในวัยขนาดนี้ครับเป็นได้หมดนะฮะ หลายคนบอกว่าอุ้ยยังอายุยังน้อยเลย น่าจะอยู่ต่อนะครับ ก็ แต่ละคนมันก็ไม่ไม่เหมือนกันพูดไม่ถูกนะครับ ก็ให้ความเคารพนะครับ ในความเป็นส่วนตัวของเขานะครับ ทั้งนี้ ลีหมิงเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงครับ คุณฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์เนี่ยโอ้โหถูกยกย่องเป็นตำนานของวงการลูกหนังเยอรมนีครับ เพราะว่า ในการเล่น ทีมอินซีเล็กนะครับ ติดไปถึง หนึ่งร้อยสาม นัด แล้วก็พาทีม คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ฐานะกัปตันทีมนะครับ ส่วนถ้วยอื่นๆเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงครับ โอ้โห ได้มาครบเกลี้ยงแล้วนะฮะ ถ้วย ฟุตบอลโลกเนี่ยมันสุดยอดที่สุดแล้วครับนะฮะ ในการแขวนรองเท้าแขวนสตาร์ทเนี่ยครับเขาก็ก่อนแขวนก็ไปค้าแข้งนะครับที่อเมริกา นะครับ ได้มีโอกาส สัมผัสดวลแข้งกับเปเล่นะครับแหมสุดยอดเลย แต่ที่ เป็นที่สุดอีกอันหนึ่งนะครับ ก็มาคุมทีมเป็น manager head coach พาทีมเยอรมนีเนี่ย คว้าแชมป์โลกอีกหนึ่งสมัย ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่อิตาลีนะครับนะแล้วก็เอาชนะอาร์เจนตินา ลีมิงเนี่ย ในตอน หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ที่เขาเล่น ไม่ทันนะครับ ได้ดูแต่เทป ได้ดูเห็นลีลาสง่างาม การยืนนะครับ โอ้ตัวเนี่ยสูงใหญ่เท่นะครับ มาดดีนะฮะ แต่ลีลาก็สุดยอดนะ อ่านบอลตักบอล พอตัดบอลได้ป๊อป control นะฮะ เลี้ยงบอลเลี้ยง โอ้โห ดูแบบ มันเนียนตานะครับ หายาก แล้วก็จังหวะบางครั้งก็ บุกเข้ามาแล้วเข้าไปยิงประตูนะครับแน่ตอนนั้นก็ ลีหมิงเนี่ยมาทันเอาตอนที่คุณฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์เนี่ย คุมทีมเยอรมนี เขาจะเป็นคนแรกๆหรือเปล่าครับนะฮะในความรู้สึกลีหมิงที่เวลาคุมทีมเนี่ยโค้ชส่วนใหญ่ ผู้จัดการเขาจะนั่งอยู่ในซุ้ม แต่คุณฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์นี่ก็ยืนกอดอกแล้วก็เหมือนกับแม่เป็น ครูใหญ่ กำนันอบตอมทุกบาททุกสตางค์นะฮะ คอยคุมนักเรียนนะฮะคุมข้อสอบอะไรประมาณนี้มันทำให้นักฟุตบอลเยอรมันเนี่ย เล่นกันแบบโอ้โหไม่มีใครกล้า เอื่อยอู้หน้าแดงแรงไม่ออก นี่คือบุคลิกอีกอันหนึ่งที่ลีหมิง ทึ่งนะครับ นะฮะแล้วก็เขาเป็นคนที่สองนะครับที่ ตอนเล่นเป็นนักฟุตบอลคว้าแชมป์โลกแล้วก็เป็น head coach manager เนี่ย คว้าแชมป์โดยคนแรกก็คือมาริโอซาโกโรของบราซิลนะครับส่วนคนถัดไปก็ ดิดิเย่เดอชองนะฮะไม่ใช่ดิดิเย่ด็อกบานะครับ เดอชองนี่ก็เป็น เจ้าของแชมป์โลกหนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับที่ฝรั่งเศส นะฮะเป็นนักเตะกัปตันทีมนะครับแล้วก็มาทำทีม บอลโลกนะครับนะก็ ครั้งที่แล้วเนี่ยได้ รองแชมป์แต่ก่อนหน้านี้ได้แชมป์นะครับแหม ก็นี่คือการจากไปแบบสถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกานะครับ ก็ ลีหมิงก็ขอแสดงความอาลัยนะครับแล้วก็เสียดาย กว่าจะมี ซูเปอร์สตาร์ระดับ world class แล้วก็ดูเท่ ดูหล่อดูสง่างามนะครับ วิทั้งเอ่อเรื่องการเล่นนะครับทั้งบทบาทหน้าที่ต่างๆเนี่ย มันครบถ้วนจริงๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่สร้างสรรค์สิ่งที่ยอดเยี่ยมประดับไว้ให้กับวงการฟุตบอลโลกนะครับ แล้วก็ นี่คือช่อง leeming Show นะครับในความทรงจำของลีหมิงกับ นักเตะไกเซอร์ฟรานนะครับขอให้โชคดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกับลีหมิงอีกยี่สิบปีก็แล้วกันนะครับ <laughs> ดูแลสุขภาพนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมปูนปูนชักกระชึกชักกระชึกสวัสดีครับพี่